มันต้องดีขึ้นแน่ถ้าเผื่ออเมริกันกับรัสเซียเขาคุยภาษาเดียวกันได้โลกมันก็จะเย็นลง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็จะเย็นลงเพราะว่าตอนที่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีตอนแรกเขามีข่าวว่า ปูตินเนี่ยสนับสนุนไกลๆอยู่ตอนแรกยังไม่มีทรัมป์ไม่โดนยิงเนี่ยไบเดนบอกเขาจะสู้จนเขาเป็นคนเดียวที่สู้ได้แล้วก็จะสู้ไม่มีใครให้เขาออกได้
อะไรประมาณนี้
แต่พอมีการยิงกันขึ้นเนี่ยมันคะแนนของทรัมป์มันโดดไปแรงมาก
อ๋อ
ไบเดนก็อาจจะต้องมานั่งพิจารณาว่าเขาควรจะเล่นต่อไหม ว่าอยู่แล้วแต่อันนี้มันชี้ขาด
ปี อ๋ออันนี้เรียกว่าแลนด์สไลด์เลยไหม
ก็ยังไม่รู้นะจากนี้ไปจนถึงวันที่5พฤศจิกายนเนี่ย
อืมโอ
มันจะมีเหตุการณ์อะไรอีกทรัมป์
้
จะโดนซ้ำสองซ้ำสามไหม วันนี้ทรัมป์จะกล้าหาเสียงแบบไหนไบเดนจะแก้ตัวยังไง
<chuckles>
มันยังมีเรื่องต้องว่าอีกเยอะเพราะว่า
อืม
ความสูสีกันระหว่าง ริพับลิกันกับเดโมแครตในสนามเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยช่วงหลังเนี่ยมันสูสีกันมาก
อืม
อืม
สูสีกันแบบว่าเกือบ50 กับ 50อะ
อืม
เนี่ยมัน แต่ว่ามันมีผลต่อ โลกแน่นอน
อืม
ตอนแน่นอน
ทีนี้ถ้าเป็นไบเดน ผลมันก็จะเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนที่ปีที่แล้วมา
อืม
ก็เหมือน4 ปีที่แล้วมา ถ้าว่าเป็นธรรมมันก็จะเปลี่ยนแปลงแบบ พลิกขั้วได้
ดีขึ้นหรือแย่ลงคะ
เราไม่รู้เพราะเรามันชาติเล็ก
อืม
จะดีขึ้น มันต้องดีขึ้นแน่ถ้าเผื่ออเมริกันกับ รัสเซียเขา คุยภาษาเดียวกันได้โลกมันก็จะเย็นลง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็จะเย็นลง เพราะว่าตอนที่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีตอนแรกเขามีข่าวว่า ปูตินเนี่ยสนับสนุน ไกลๆอยู่
อืมใช่
ตอน4 ปีที่แล้วตอนที่ทรัมป์ชนะเขาแล้วเนี่ย
ก็ลูกทรัมป์ก็ไปพัวพันด้วย
นะ ฮะเนี่ยมันอย่างงี้
เข้าไปเป็นคนไปเจรจาด้วยและคราวนี้รองประธานาธิบดีก็เป็นเพื่อนของลูกทรัมป์อีก
ฮะ
แล้วเคยอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทรัมป์ด้วย
โอ้ โอ
แล้วก็มาก็มันก็อย่างแปลกๆแต่ทำไมฝ่ายของ
้
ไบเดนไม่ออกอาวุธในเรื่องการเลือกตั้งเลยปล่อยให้เอาคะแนนไปอย่างเดียวเนี่ยผมว่าผิดสังเกต
ก็เขายังตั้งตัวไม่ทันมั้ง
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ครับ
ทางไบเดนยังตั้งตัวไม่ทันอาจจะถึงขั้นจะเปลี่ยนตัวไหมอีกใช่ไหม
อ่า ฮะตอนนี้จะเปลี่ยนตัวไหม
จะเปลี่ยนตัวหรือไม่ตอนนี้แนวโน้มโอกาสเปลี่ยนตัวก็สูง
อืม
อืมเพราะล่าสุดเนี่ยที่หนูฟังข่าวมาเป็นโควิดอีก
เพราะ
ในระหว่างการหาเสียงก็เลยช่วงนี้ก็ต้องงดอีกงดหาเสียงอีกอะไรอย่างนี้มันก็ดู
ก็ โอกาสเปลี่ยนตัวก็สูงอยู่
สะง้อสะแงะอยู่นะคะ
เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์ ตอนแรกยังไม่มีทำไม่โดนยิงเนี่ยไบเดนบอกเขาจะสู้จน เขาเป็นคนเดียวที่สู้ได้แล้วก็จะสู้ไม่มีใครให้เขาออกได้
อะไรประมาณนี้
แต่พอมีการยิงกันขึ้นเนี่ยมันคะแนนของทรัมป์มันโดดไปแรงมาก
อืม
อ๋อ
ไบเดนก็อาจจะต้องมานั่งพิจารณาว่าเขาควรจะเล่นต่อไหม
อืม
อืม
พรรคอาจจะบีบเขามากกว่านี้อะไรก็ตามแต่ยังเราไม่รู้หรอกเหตุการณ์